สวัสดีครับคุณปลาครับผมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับเมื่อวานผลงานที่ชิคาโกครับ
สนุกแล้วก็ตามเป้าค่ะ
ตามเป้าเลยใช่ไหมครับเยี่ยมเลยครับยินดีด้วยครับครับผมแล้วจบจบเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ สองชั่วโมงห้าสิบห้า
ครับผมแล้วบรรยากาศใน race เป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะถ้าถามว่าหนูหนูชอบแล้วมันทำให้รู้สึกแบบเรากล้าเมื่อก่อนมันอาจจะแบบยังไม่กล้ามันยังมีความกักกักอยู่
อืม
แต่เมื่อวานมันทำให้หนูเปิดประสบการณ์อีกในรูปแบบหนึ่งที่แบบว่ามันมันอยากให้รู้ว่าตัวเองอ่ะมันจะต้องไปชนกำแพงที่เท่าไหร่ถ้า
ครับ อ่าแบบ เหมือนเรากล้าเปิดแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใช่
test ตัวเองดูเพราะอากาศมันอาจจะช่วยด้วยส่วนหนึ่งทำให้วิ่งง่าย
ใช่ใช่ ช่วงแรกอาจจะอาจจะช่วยค่ะแต่ว่าพอช่วงหลังมาก็คือไม่ไม่ได้ช่วย
ครับ <laughs> เข้าใจเข้าใจเข้าใจเลย
ไม่ได้ช่วยเลยใช่
ใช่เป็นผมว่าน่าเป็นเหมือนกันทุกคนแบบทุกคนแบบเปิดแรงหมดถ้าได้สังเกตทุกคนในใน race นี้
แต่ก็พยายามคุมตัวเองอยู่ค่ะแต่ว่าด้วยด้วยความที่แบบว่ามันคือสนามระดับโลกใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
มันก็ต้องลองสักครั้งอะค่ะมันมันคือครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่ามันมาแล้วอะ
อืม ใช่ใช่
ยังไงก็คือแบบอ่าลองลองรู้ว่าตัวเองแบบว่า
ครับ
จะชนตรงไหนแล้วสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วที่ต้องเอาไปปรับกับตัวเองคือยังไงแล้วก็วางแผนที่แบบมันจะไปต่อเพื่อที่จะทำลายกำแพงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 อืม
มันก็เลยแบบมันก็เลยทำให้เมื่อวานนี้มันสนุกแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าแบบอะไรกับตัวเองเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ากดดันกับอะไรกับตัวเอง
ครับ แล้วแล้วเมื่อวานมีชนกำแพงไหมหรือไม่มีเลยก็คือแบบ
สิบสิบโลสุดท้ายคือแบบได้
ไป
drop drop pace ลงใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ drop ลงนิดนึง อ่าแต่ก็คือยังอยู่ในในเป้าหมายที่เราวางไว้
อ่าใช่ค่ะก็ก็คืออยู่ในเป้าที่สองห้าที่หนูตั้งเป้าไว้เหมือนเหมือนเดิมปกติ
ครับ ครับ อ่าสุดยอด สุดยอดเลยแล้วเต็มสิบให้ให้ตัวเองกี่คะแนนครับ race นี้
เต็มสิบให้ร้อย <laughs> ต้องขอบคุณที่ไม่เดินค่ะต้องขอบคุณตัวเองที่ไม่เดินต่อให้แบบว่าสิบโลหลังจะเป็นจะเป็นหนังชีวิตก็ตามแต่ที่ครั้งแรกที่หนูได้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ เยี่ยมเลยครับ ครับ ครับ ครับ
ได้ตั้งแต่วิ่งมาราธอนมาก็คือเนี่ยค่ะครั้งแรกที่เขาบอกว่าหนังชีวิตของมาราธอนสิบโลหลังอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองใช่ค่ะ
เป็นอย่างนี้เองใช่ หนักขาหนักยกขาไม่ขึ้นใช่ไหมครับแล้วแบบ
อ๋อใช่
เริ่มตะคริวเริ่มตอดตอดแบบ
หนูหนูไม่มีอาการตะคริวแต่มีอาการที่แบบว่าเหมือนแบบว่าหมดหมดหมดคือหมดจริงๆอะค่ะก็คือการดึงก๊อกนั้นก๊อกนี้ออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วครับโอ้โห อืม ครับ ต้องปรับท่าวิ่งด้วยนะอะไรเงี้ยเพื่อประคองไปหรือเปล่าครับใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ค่ะแต่ว่าก็มันมันก็จะมีจังหวะที่แบบเหมือนตัวเองจะ
ครับ
drop ลงแต่ก็มันก็จะมีคนที่วิ่งฟืบขึ้นไปแล้วก็แบบเอ้ยตามเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบแบบ
ครับ
moment แบบนี้อะค่ะใช่
ครับ ครับอีกคำถามหนึ่งแล้วตอนนี้ถ้า race ถัดไปที่ไทยจะเป็นที่ไหนต่อครับว่า
น่าจะซีเกมค่ะเพราะว่าน่าน่าจะปิด
อ๋อซีเกม
job รอไปซีเกมเลย
อ่าซีเกม
ใช่ ก็คือสนามนี้ก็คือเป็นการทดสอบสิ่งที่แบบหลังจากที่อ่าอาการบาดเจ็บที่ผ่านมา
อ่า
แล้วก็มา test ดูว่าแบบเป็นยังไงแล้วก็เพื่อที่จะนำ
ครับ
อ่าประสบการณ์จากสนามนี้ไปปรับกับตารางซ้อมที่จะไปสู่ซีเกมต่อ
ครับ ก็คือตอนนี้อะหายแล้วใช่ไหมครับรวม test แล้วหายแล้ว
แต่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังก็ยังแต่ว่ามันก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นกว่าก็คือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สุดยอด ยังไม่ร้อย ครับ ครับโหเยี่ยมเลย
ค่ะ
ครับ แล้วปีหน้าสนามไหนครับ ที่มีแพลนไว้
อ่าหนู plan ไว้ว่าจะไปซิดนีย์แต่ว่านั่นนะคะที่ซิดนีย์อะเป้าเป้าเป้าไว้สนามหนึ่งแต่อีกสนามหนึ่งขอ ไปคุยกับผู้จัดการส่วนตัวก่อน <chuckles>
โอ้โหซิดนีย์นี่เจอเขาเลยนะครับ ทางแบบ hilly แบบอื้อหือขึ้นลงขึ้นลงเกณฑ์สองร้อยกว่าเมตร
แต่มัน แต่ว่ามันก็สนุกดีนะคะเพราะว่าเพราะว่าที่ที่ที่อุดรก็จะมีแบบ
น่าสนุกใช่อีกแบบหนึ่ง ครับ
trail แบบนี้นะคะแล้วก็แล้วก็
ครับ
plan หลังกลับจากนี้พวกหนูก็จะมีแบบไปซ้อมขึ้นเขากัน
ครับ ครับ อ๋อใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ เขาไม่น่าจะมีปัญหาถ้าเรามีความแข็งแรงพอแล้วก็การฝึกพวกระบบหายใจพวกอะไรอย่างเงี้ยมันได้ยังไงก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะกับเขา
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ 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 โอ้โห สุดยอดเลยครับ
<chuckles>
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับน้องปลาครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>